สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปดาวโจนส์เช้าวันที่สิบสองนะคะ ตีสี่ วันที่สิบสองมกราคมหกห้านะคะ ตัวเด่นก็มีแปดกับเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเก้า แปดแปด แปดสอง แปดหก หนึ่งห้า แถมให้ ตัวเก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าห้า ตัวกันตัวรองก็มีศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ห้าสี่ แถม ตัวสี่ก็มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า สามตัวก็มี เก้าแปดแปด เก้าศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้า แปดแปดศูนย์ ศูนย์สี่สี่ ศูนย์ศูนย์สอง ดาวโจนส์ของเรานี่เข้าข้างบนข้างล่างเลยนะ แต่ดาวโจนส์เช้านี่เราเพิ่งทำเป็นคลิปแรกนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ก็รูดบนล่างได้เลยเนาะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วย ช่องน้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยนะคะ ขอบคุณทุกคน ที่ติดตาม ก็ขอให้ปังๆรวยๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ